ใครมาเนาะเอารถผู้ใหญ่บ้านนี่เองนะครับมา รถใครมาจอดอยู่ตรงนี้ครับทุกคนดูก่อน เอ้าผู้ใหญ่นิ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เออนะ
อ่ามาเยี่ยมมาเยียน
โอ้ครับครับกายุยังซี่แหละครับผม
ครับหลายวันแล้ว
ครับผม เอา
โอ้ผักหวานออกงานให้ยาย
ขอเก็บเลยบอกคะ
เอามาแกงมามา
พอแล้วค่ะยาย
เหมาต้นเลยต้นตะบ้านเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงเอ่อคุณมานานแล้วนะคะเมื่อเที่ยงนี้ไม่ได้เอาข้าวมาให้เพิ่นค่ะ อันพ่อเว้าอันเอามาตอนค่ำค่ะวันนี้
ครับผม
ผู้ใหญ่แวะไปตลาดก็เลยซื้อข้าวเป็นข้าวสวยนะคะมื้อนี้
อ๋อ ครับผมขอบพระคุณครับผมเอาบ้างทั้งรถนะครับผม
เป็นข้าวสวยนะคะ เปลี่ยนเนี่ยกินแต่ปิ้งแต่ย่างหลายแล้วค่ะ
ฮะ ขอบพระคุณมากๆครับผมฮะ ส่งกับข้าวกับน้ำผมก็ยุ่งสิละ
ค่ะ
น้ำเดินนี่แหละย่างไปย่างมาเถอะ
ออกไปเล่นแถวนี้ก็ได้เล่น
นะ นี่ฮะย่างไปย่างมาแถวๆนี้
เล่นได้ค่ะเล่นได้
นะฮะ
เอาเอาเดี๋ยวสักมันก็ผ่านไป
นะ
หกวันวันนี้ใช่ไหมคะ
วันนี้หกวันแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจ็ดวันก็เหลืออีกเจ็ดวัน
ใกล้ได้เจ็ดแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครึ่งทาง
<laughs> ฮะ ใกล้ละ
ครึ่งทางแล้วค่ะ
ครึ่งทางแล้ว
ค่ะพวกหนูก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรที่เกินกับคุณมานาหรอกค่ะเพราะว่าโหลดคลิปก็โหลดมาได้เท่ากัน
เอ้าได้ยินข่าวว่าไปติดต่อลงอินเทอร์เน็ตเหรอครับ
ไปติดต่อมาแล้วค่ะแม่วันนี้น่ะนี่
อ๋อ
เพิ่นว่าสัตว์นะค่ะ แม่เอาแม่เอาอัน
ครับผม
ซิมใหม่
สิบเมตรค่ะสิบเมตรปดอัน
ในซิมเสานี่นี่
ปดนี่ละซิมเสาอันนี้ล่ะ
อ๋อ
วันภูคอค่ะ
โหลด
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าคุณมานากักตัวเสร็จก็ไปทำก็ได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ก็เพิ่นบอกว่าไลฟ์สดได้ชัดเลยค่ะแม่ว่าอย่างนี้ดี
อ๋อแต่ไม่ใช่ Wi-Fi ใช่ไหมแต่เป็นสัญญาณ
ไม่ใช่ Wi-Fi ค่ะเราก็คือแบบเสียเน็ตเออเป็นรายเดือนรายเดือนเดือนละ
รายเดือน
อ๋อ
สามร้อยเนาะค่ะพี่
โอ้โอ้โอ้
วันผู้ข้อเหรอค่ะ
อ๋อฮะดีครับเพราะว่ามีมีเสาสัญญาณนะผมก็
ใช่ค่ะ
ผมก็ใช้ตรงนี้อยู่
อ่า
ใช้ตัวนี้อยู่
อ๋อแสดงว่าคุณใช้ตัวนี้ก็ชัดอยู่แล้วเหรอคะ
ผมโหลดคลิปเลยตอนเนี้ย
อ๋อได้ใช่ไหมคะ
ไวมาก
เอ๊ะคุณพ่อไม่ง่ายไม่ได้คือเขา
<laughs> ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเนี่ยสองวันมาเนี่ยแต่ก่อนคลิปผมถ่ายไว้ สามสี่ห้าคลิปผมไม่ลงเลยเพราะว่าตั้งแต่มาอยู่เนี่ยรู้สึกว่ามันช้า
อ่า ช้า
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยไปโหลดคลิปนะฮะเมื่อคืนเนี่ยนะลองโหลดคลิปดู ปรากฏว่าไวมากนะคลิปหนึ่งประมาณสองนาที
โอ้โห
นะถ้าความยาวแปดนาทีประมาณห้านาที
อ๋อค่ะ
นะโหลดก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
นี่วันละสองคลิป
แม่ผู้ใหญ่นะวันหนึ่งนะได้คลิปเดียวสองวันต่อคลิป
ฮะ ครับผมผมลองผมลองดูเมื่อเมื่อเมื่อคืนนี่แหละลองดูเมื่อคืนเนี่ยไวมาก
ค่ะ
นะโหลดโหลดแบบเอา
นี่เสาเห็นหนทาง
โหลดผ่านมือถือนะ
F F F C พ่อเขาบอกว่าถ้าแม่ผู้ใหญ่ไม่ไลฟ์ไลฟ์ไม่ได้ค่ะเพราะมันลายไปหมดดูไม่ออกเลยว่าหน่อไม้เป็นเห็ดเป็นอะไรก็ดูไม่ได้เลย
เออ อ๋อ นี่แหละ
เขาก็บอกว่ามัวมัวนี่ค่ะดูนะคะเสาสัญญาณนี่นะ
เนี่ยฮะ แรงนะครับตอนนี้แรงแน่นอน
นี่ค่ะน้อยๆนะคะเห็นดำๆนั่นแหละค่ะ
ฮะ
เสาวันภูคอเลยค่ะอยู่กลางบ้านกกอกเลยจ้า
ฮะผมผมใช้รายเดือน เนี่ยผมใช้รายเดือน
อ๋อแล้วเดือนเท่าไหร่คะของคุณมานา
ยี่สิบ เมก
โอ้ของ
เน็ตไม่จำกัด
ของแม่นะคะไม่ให้เปิดแม่จะเอายี่สิบแม่เพื่อนว่าต้องซื้อไอ้โทรศัพท์เปิดซิมไปด้วยนะคะแม่เขาบอก
อ๋อมี มีซิมเปล่าเลยครับ
หืม
เออ
สี่ร้อย สี่ร้อยสี่สิบห้า บาท
ใช่ก็แม่อยากจะซื้อแบบนั้นแหละค่ะว่าคุณแม่ไม่สามารถซื้อได้
อ๋อ มี มี มี
แล้วคุณมานาซื้อที่ไหนคะ
สกลนครเนี่ยครับ
โอ้ต้องเข้าไปศูนย์
โอ้แม่เขาต้องห้ามไปสกลนครค่ะแม่เอาอยู่เต่างอยก็เลยเพิ่นว่าเปิดไม่ได้
อ๋อต้องไปที่ศูนย์ เป็นรายเดือน
อ๋อ
ศูนย์เอ
จ้าจ้าเดี๋ยวแม่จะไปถ้าอย่างนั้นวันใหม่ก่อน
ไอเอสเลย ครับ รวม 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 แวต รวมอะไรก็ประมาณ อ่า สี่ร้อยแปดสิบ
อ๋อค่ะก็พอดีแต่ว่าตอนนี้แม่ยังใช้ทูนหกร้อยห้าสิบคุณเด
ครับ โอ้ <chuckles>
ก็ยังทำไม่ได้เลย
อันเนี้ยผมใช้อยู่ ไลฟ์แบบ
ก็ไลฟ์ไม่ได้
ชัดมากเลย
อืมค่ะ
เมื่อคืนก็โหลดคลิปแบบปื๊ด ๆ เลยตอนเนี้ย
โอ
รู้สึกว่าไม่เป็นอุปสรรคแล้วตอนนี้
้ สุดยอดแล้วค่ะถ้าเราได้ทำก็จะได้ลงคลิปเร็วๆเนอะค่ะ
ครับผม
อันนี้บางทีแล้วก็ ถ้าไลฟ์ไลฟ์อยู่อันอันโหลดคลิปนะคะแม่ผู้ใหญ่โหลดไปสองมือแม่แม่ผู้ใหญ่ไม่ได้ดูแล้วมันเปิดใช้ไปละค่ะเขาดูสามสี่ห้าพันก็ไม่ได้สร้างรายได้เลยเด้
ครับผม
เพราะว่าเวลาเราไปจอบมันก็ไม่เสร็จสักทีเด้
ครับผม
เวลาเราหลับมันเสร็จแล้วเราไม่รู้เรื่องพรุ่งนี้ก็ไปดูก็เขาดูไปหมดแล้วล่ะ
ช้า ช้า
มันก็เป็นอย่างนี้ล่ะ
ที่แรกผมก็ไม่รู้ ทีแรกอะ ที่แรกอะมันก็ช้าอยู่นะของผมอะ แต่เมื่อคืนรู้สึกว่ามันไว เมื่อวานเนี่ยมันไลฟ์ไปเฉย ๆ มันดับไป ดับแล้วก็อยู่มันก็มา พอมาทีนี้มันไวมากเลย
อืม
ปื๊ด ๆ เลย
ใช่ค่ะ
โหลดคลิปโหลดอะไรเป็นปื๊ดเลยนะครับ <chuckles> คุณยาย
คุณยายก็แสดงหนังอยู่บ่
คุณยาย
<laughs>
จะไปอาบน้ำ
<chuckles> คุณยาย นะครับ
จะไปชักโค
อ้าว ขอบพระคุณนะครับที่มาเยี่ยมมายาม ก็อยู่จั่งซี้แหละครับผม
ค่ะมาเยี่ยมมายามเขาเป็นห่วงค่ะ
เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมี
เป็นห่วง
ห้อง ห้อง ห้องนี้มาเด้อมื้ออื่น
คะ
พี่อนุวัฒน์สิมามื้ออื่น
อ๋ออนุวัฒน์จะมาแล้วเนอะค่ะโอ้จะจะได้มีเพื่อนไม่เหงาแล้ว
ก็กักกักตัว กักตัวเหมือนกัน สิบสี่ วัน แต่ว่าก็คงได้หรอก
โอ้
เพราะอยู่คนละห้อง
แม่ผู้ใหญ่ก็ว่าดีนะคะอันนี้ก็ถือว่า
ครับ
ได้อยู่คนละห้องแล้ว
ทาง เนาะคุณพี่
อืมอยู่คนละห้อง
เพื่อนก็ยังให้ความสำคัญกับเรายังกักตัวเนาะสุดยอดนะคะแม่ผู้ใหญ่ว่าถูกต้องแล้วค่ะ
ครับ ก็กัก สิบสี่ วันเหมือนกัน
จ้า
นะครับ สิบสี่ วันเหมือนกัน เดี๋ยวยังไงถ้าขาดเหลือยังไงคงใช้บริการแม่ผู้ใหญ่ส่งข้าวส่งน้ำเหมือนเดิม
โอ้ได้ค่ะได้ยินดีด้วยค่ะเนาะ
<chuckles> นะครับ นั่นแหละ
นี่ค่ะเดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่ก็จะขอผักหวานกับย่านี่แล้วนี่สักผักนี่
ได้ครับผม อา อา ขอบพระคุณครับ
<laughs> ค่ะค่ะ
อ่า
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณไอ
ครับผม
นั่นแม่พักหวานนั่น
มานาค่ะ
ครับผม
ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีจ้า
แน่
ครับผม
มันก็แข่งวัน
เพื่อนเอาอยู่ค่ะเบิ้งแล้วพ่อคุณบ่ยาย
อาต่างคนต่างถ่าย ครับทุกคนครับ มาดูแม่ใหญ่บ้านขึ้นต้นผักหวานครับ หลังจากมาส่งข้าวแอดมานานะ
ไปใกล้นั่นแหละ
เออ นะ
ค่ะเดี๋ยวจะค่อยย่องไปเอาดอกค่ะคุณยาย คุณยายอาบน้ำเลยจ้า เอาเอาเก็บว่ามันโป่งไหมค่ะนี่
โอ้ผัดเห็น ขนาดมาเย็บเบมาเพชรโร่แถวนั้นน่ะ
ฮึ มึงเลยเวมาเพชรไม่เห็นจ้าเวมาเพชร
มีเห็นบ่
ฮะเหยียบไปแล้ว
เห็นเหยียบไปแล้ว
เดี๋ยวจะซื้อแทนเด้อค่ะเด้อ
มีชื่อเทนละอาจารย์คนหลังโฮ
ฮะ
พอแล้วมั้ง
เบิ่งไปเอาไม้ประโอ่งมาก่อนเด้อ
ฮะ เนี่ยต้นนี้มีบันไดด้วย ให้ผู้ใหญ่นิ่มขึ้นก็ได้เนี่ย เออ เนี่ย
เอาต้นนี้บอกเฮ้ย
เอาตัวนี้
อ่าต้นนี้แหละ
อา
เอาต้น
ต้นนี้อ่อน
อาแล้ว
ต้นโลกเอาหรอกมันแก่ก็เอามันนึง
ต้นนั้นเริ่มแก่แล้ว
โอ้ยมีเอาหลายปานนั้นจ้าพ่ออ๋อนี่
อ่าที่บ่าวโลกกันแฮะเด็ดมันแห้งโป่งดู
แม่
นะครับ
แบบนี้บอกค้างหึ่นนะบอก
เออให้มันล็อกอยู่ในตัว
อ่าแบบนั้นนะคะขึ้นเลยขึ้นเลย
แล้วนี้บอกสาวัน
เอาละครับแม่ใหญ่บ้านนะครับปีนต้นผักหวาน <laughs>
แบบนั้นแหละค่ะ แต่วันนี้ไปเก็บบนภูเขานั้นไม่ขึ้นเลยนะคะ
โอ้
มันไม่มีไม้แบบนี้เด้อ
บนภูเขามันไม่มีแบบนี้นะคะ
มันไม่มีไม้แบบนี้นะคะ อันนี้ต้องไปหาเอา
ต้องได้ปีนแล้ว
โอ้โตโอ้โตโอ้โต
ที่ห้วยนะคะไม้แบบนี้นะคะเนาะ
เอาเลยตกลงมาก็ต่ำๆอยู่
เอาละ อ๋อ มีไม้ปีนด้วย
เดี๋ยวพ่อผู้ใหญ่ไปรับเองนะคะเนาะ
นะ
โอ้เขายืดไปทางไหนสักคะนี่
ใครจะไปคิดว่าแม่ผู้ใหญ่บ้านทำได้ทุกอย่างนะครับ
ห้อยไว้ของน่ะ
ดูเลยครับ เก็บผักหวานนะทุกคน
เก็บผักหวานสดๆด้วยค่ะ เอฟ ซี
ครับ
เก็บแบบนี้แหละค่ะดิ
โอ้ยมาเอ็ดเนาะอันนี้ฮักเลย
เอาหวานอยู่หน้าบ้านตะวันเลยเนาะ
มาบ้านสาวันเลยค่ะ ขอคุณยายนะคะ
อืมคุณยายใจดีใจดี
คุณยายก็ใจดีมากค่ะ
อืม
เราก็เก็บกันแบบนี้นะคะ
จะดีเหรอ
ถ้าเราเราใส่ตะกร้านะคะ ถ้ามี
ใส่กระหยัง
ใส่จะยาก
อันไหนก็อย่างก็พออยู่ดิเอาอันไหน
โอ้ยยาวคัดหัวยายเอ้ยมันก็เอา
ถ้าไม่เอาคะ
ครับ ครับ พ่อใหญ่บ้านก็เป็นคนถ่ายนะครับ เมียเป็นคน เก็บ <laughs> ที่นี่ก็ต้องประมาณนี้นะครับ ผู้หญิงต้องแข็งแกร่งกว่า
พอยายบ้านเพิ่นไม่ได้คันน้ำหนักหลาย
น้ำหนักเยอะเดี๋ยวต้นผักหวานเขาหัก
<chuckles> อ๋อ เออ ๆๆ
<laughs>
ครับ ใช่ครับ ใช่ ถูกต้องแล้วครับ
เดี๋ยวมาปลูกให้เขาใหม่อีกโอ้ยหลายปีแล้วนี่ก็
โอ้ใช่ครับ
ขนาด
หลายปีครับ มันโตช้าผักหวานเนี่ย
กว่าจะได้ขนาดนี้โอ้โหไม่ธรรมดาด้วยค่ะ
กว่า เออ ครับ
อันนี้ป่าแท้เลยเด้อนี่แกเอาลงมาปลูก
ของคุณยายไปขุดเอาเองนะนี่คุณปลูก
แกไปขุดเอาอยู่ป่า
โอ้ไปเล่นโง่แล้วพาคุณเอา
สุดยอดค่ะค่ะคุณยายคุณ
เอาพาคุณเอาแล้วเอา
ขึ้นสูงไม่ได้อีกละมานี่เซอะ
อันนี้คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับทุกคนนะครับ มาดู
นี้นะห้าร้อยทั้งหมด
อ่า แม่ใหญ่บ้านนะครับ โอ้ นะครับ เก็บผักหวานนะครับ นะ นี่เลยนะครับ